การปรับปรุงข้อมูลเปิดให้เป็น Machine Readable เพื่อเพิ่มคุณภาพข้อมูล Episode สอง การปรับปรุงข้อมูลให้เป็น Machine Readable ขั้นกลาง จัดทำโดยสถาบันนวัตกรรมข้อมูลและธรรมาภิบาล ภายใต้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หลังจากที่เราปรับปรุงข้อมูลเปิดให้เป็น Machine Readable ขั้นต้น ซึ่งเราได้ข้อมูลออกมาเป็นรูปแบบตารางเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะมีการจัดโครงสร้างข้อมูลที่ยังไม่เหมาะสม ใน episode นี้เรามาปรับปรุงคุณภาพข้อมูลให้เป็น Machine Readable ขั้นกลางกันครับ โดยการปรับปรุงคุณภาพข้อมูลในขั้นกลางนี้ เราจะพัฒนาข้อมูลเปิดของเราให้สอดคล้องกับคุณลักษณะในข้อ สี่ นั่นก็คือ การจัดโครงสร้างข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบตารางรายการ Transaction Table ซึ่งมีลักษณะเป็นตารางที่แสดงรายการข้อมูลในแนวตั้งเรียงลงมา ข้อมูลในแต่ละคอลัมน์จะมีความสัมพันธ์กับตัวแปรในชื่อคอลัมน์ของตัวเอง โดยข้อมูลที่เผยแพร่ไม่ควรอยู่ในรูปแบบของตารางไขว้ Crosstab Table หรือ Pivot Table ซึ่งข้อมูลในแต่ละช่องจะเป็นข้อมูลที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป เช่น ตารางรายงานเพื่อสรุปข้อมูลต่างๆ โดยมักจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณการให้บริการจำแนกตามพื้นที่ ช่วงอายุ เพศ วัน เดือน ปี และอื่นๆ เป็นต้น ซึ่งเป็นตารางที่คนอ่านเข้าใจง่าย แต่ยากต่อการประมวลผลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ แตกต่างจากตารางรายการ Transaction Table ที่เป็นการจัดเรียงข้อมูลในรูปแบบเดียวกับฐานข้อมูล ซึ่งเป็นรูปแบบที่เครื่องคอมพิวเตอร์เข้าใจ และประมวลผลได้ง่าย การนำข้อมูลไปใช้ต่อในการวิเคราะห์ โดยเครื่องมือต่างๆ เช่น Power บี ไอ Tableau Data Studio เป็นต้น ดังนั้นเราควรแปลงข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของตารางไขว้ Crosstab Table ให้อยู่ในรูปแบบตารางรายการ Transaction Table ก่อนที่จะนำข้อมูลไปเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม data dot go dot th เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น หากข้อมูลของคุณมีจำนวนไม่มาก คุณก็สามารถแปลงรูปแบบข้อมูลได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดข้อมูลมีจำนวนมาก การแปลงข้อมูลด้วยตัวเองคงไม่สนุกเท่าไหร่ วันนี้เราจึงมีเทคนิคที่สะดวกและรวดเร็วกว่ามาแนะนำกันครับ เริ่มต้นด้วยหากคุณมีข้อมูลอยู่ใน Database และต้องการปรับโครงสร้างข้อมูลที่เป็นตารางไขว้ให้อยู่ในรูปแบบตารางรายการ คุณสามารถดาวน์โหลดเครื่องมือพร้อมคู่มือไปใช้งานได้ฟรี เพียงคุณคลิกลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยครับ แต่หากคุณมีข้อมูลในรูปแบบ Excel อยู่แล้ว ก็สามารถทำได้ด้วยเทคนิค Unpivot โดยสามารถทำตามสเต็ปง่ายๆของเราดังนี้ได้เลยครับ โดยในที่นี้เราจะมาลองแปลงข้อมูลคะแนนเฉลี่ยของผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำแนกตามภูมิภาค ในรูปแบบตารางไขว้ให้เป็นตารางรายการกันครับ หนึ่ง ก่อนอื่นเราต้องทำการตรวจสอบก่อนว่าในโปรแกรม Excel ของเรานั้นได้มีการติดตั้ง Power Query แล้วหรือยัง สำหรับคนที่ใช้ Excel เวอร์ชัน สองพันสิบหก ขึ้นไป หรือ Office สามหกห้า จะมี Power Query แฝงมาให้อยู่แล้วใน Ribbon ส่วนของ Data หากหาไม่เจอให้ลอง Enable Add-in ตามคำแนะนำในลิงก์ด้านล่างนี้ก่อนครับ ส่วนคนที่ใช้ Excel เวอร์ชันต่ำกว่า สองพันสิบหก หากดูที่ Ribbon แล้วมีคำว่า Power Query ก็แสดงว่าใช้งานได้แล้ว แต่หากใน Add-in ไม่มีให้ทำการดาวน์โหลด Power Query มาติดตั้งก่อนนะครับ จากนั้นมาสู่ขั้นที่ สอง คือเปิดไฟล์ Excel ที่ต้องการ มาต่อกันที่ขั้นตอนที่ สาม ไปที่เมนู แล้วคลิกเลือกที่แถบ Data จะปรากฏแถบเครื่องมือตามที่แสดงในตัวอย่างนี้ ขั้นตอนที่ สี่ คลิกเลือกที่ From Table Range แล้วลากเมาส์คลุมข้อมูลที่เราต้องการเลือกในการ Transform แล้วคลิกโอเค ขั้นตอนที่ ห้า คุณจะพบกับหน้าจอ Power Query Editor ปรากฏขึ้นมา พร้อมด้วยตารางข้อมูล ขั้นตอนที่ หก คลิกคำว่า Transform ในแถบเมนูด้านบน ที่ เจ็ด กด Ctrl แล้วลากเมาส์ไปคลิกเลือกคอลัมน์ที่ต้องการแปลงให้อยู่ในแนวตั้ง Transpose โดยในภาพตัวอย่างเราต้องการแปลงข้อมูลภูมิภาคต่างๆ ให้มีการแสดงผลในแนวตั้ง แต่สำหรับใครไม่รู้ว่าจะ Transpose คอลัมน์ไหนดี ให้สังเกตว่าข้อมูลใดที่เป็นตัวแปรเดียวกัน แต่มีการแยกประเภท และแสดงผลเรียงไปทางแนวนอน ให้เลือกคอลัมน์เหล่านั้นมาแปลงให้อยู่ในแนวตั้งครับ ตัวอย่างตารางข้อมูลจำนวน และอัตราการคลอดบุตรของวัยรุ่นไทย ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลที่ตัวแปรที่ สอง กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นั่นเป็นตัวแปรเดียวกัน คือตัวแปรจังหวัด ให้เลือกที่จังหวัดต่างๆ ไป Transpose ได้เลย ขั้นตอนที่ แปด ไปที่เมนู แล้วคลิกเลือกที่ Unpivot Columns ขั้นตอนที่ เก้า หลังจากนั้นให้คลิกเลือกที่ Unpivot Only Selected Column จะได้ตารางที่อยู่ในรูปแบบตารางรายการ Transaction Table โดยจะสังเกตเห็นว่ามีคอลัมน์ Value เพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็นข้อมูลจำนวนที่อยู่ในตารางนั่นเอง ขั้นตอนที่ สิบ ดับเบิลคลิกที่หัวคอลัมน์ Attribute เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ให้สื่อกับความหมายที่ต้องการ โดยในที่นี้จะเปลี่ยนเป็นภูมิภาค และคอลัมน์ Value เปลี่ยนเป็นคะแนนเฉลี่ย ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด หลังจากนั้นไปที่เมนูแล้วคลิกเลือกที่ Home และคลิกเลือกที่ Close and Load ขั้นตอนที่ สิบสอง หลังจากนั้นเมื่อกลับไปที่หน้า Excel เราก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบตารางรายการ Transaction Table ในชีตใหม่ที่โปรแกรมได้สร้างขึ้นมาให้ ขั้นตอนที่ สิบสาม ลบชีตเดิมที่เป็นตารางไขว้ออก ขั้นตอนที่ สิบสี่ กด Save As เลือก ซี เอส วี ยู ที เอฟ แปด เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ข้อมูลที่แสดงในรูปแบบตารางรายการ Transaction Table ตรงตามคุณลักษณะในข้อที่ สี่ และอยู่ในรูปแบบ ซี เอส วี ซึ่งเป็นข้อมูลระดับ สาม ดาว พร้อมที่จะนำไปเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม data dot go dot th ต่อไปแล้วครับ และสำหรับใครที่อยากพัฒนาไฟล์ของคุณให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น สามารถติดตามการปรับปรุงข้อมูลให้เป็น Machine Readable ขั้นสูงได้ใน episode สาม เลยครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพข้อมูลเปิดของประเทศไปกับเรา หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่ สถาบันนวัตกรรมข้อมูลและธรรมาภิบาล Contact Center ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ หรือที่อีเมล contact at d g a dot or dot th.